ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดอุปคุตนะครับ เชียงใหม่ คนเยอะแยะเลย เดี๋ยวพามาไหว้พระทำบุญ วัดอุปคุตเมืองเชียงใหม่ พระมหาอุปคุตปราบมารบันดาลโชคลาภ มาดูด้านนี้ สาธุ วัดอุปคุต อันนี้เป็นแบบจุดธูปบูชา ดอกไม้ธูปเทียน เดี๋ยวเรา เข้าไปดูด้านในกัน โอ้นี่ไง อยู่ฝั่งทางนี้ มีเขียนแบบบูชาด้วย เป็นเทียนเขามาเขียนทอง มีด้านหลัง เดี๋ยวขอแบบเดินไปดูด้านหลังกัน สาธุ ท้าวเวส ท้าวเวสสุวรรณ ไปเดินกันต่อ ท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ เอามาดูด้านนี้นะครับ ด้านในสุด โอ้ยด้านนี้ก็มี อ๋อเขามีท้าวเวสสุวรรณสองแบบเนี่ย ฝั่งด้านหลังเป็นหน้าเทพบุตรนี่ มีแบบหน้า คนละฝั่งคนละแบบ มาดูด้านนี้ ออกมาด้านนอกเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้านนอกกัน อ่างบัว อ่างบัว สวยดี บรรยากาศวัดอุปคุตเป็นวัดแบบไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าก็จะมีแบบจุดให้เรามาไหว้พระมาขอพรต่างๆได้นะครับ ก็จะมีมุมประมาณนี้ เย็นสบายดีเนาะ ต้นไม้เยอะ แต่ว่าจะมีต้นไม้ใบหญ้า สบายๆอ๋อนี่เป็นวัด ถ้าสองใบก็จะเป็นวัดหลวงแต่อันนี้ใบเดียว โอ้โห สวยงาม เดี๋ยวเราอ้อมไปทางนี้ มาดูทางฝั่งด้านนี้ด้วย สาธุ เดินออกมาทางนี้ ตรงนี้เป็นจุดท้าวเวสนะท้าวเวสสุวรรณตรงนี้เป็นหน้าเทพบุตรอยู่ด้านหลัง ถ้าแบบเดินไปข้างหน้าจะเป็นแบบ หน้าอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวลองพาเดินดู อ๋อมีพระพักตร์เทวบุตรกับพระพักตร์ยักษ์นะครับ อันนี้เป็นพระพักตร์ยักษ์ พระพักตร์ยักษ์ด้านหลังจะเป็นพระพักตร์เทวบุตร ไปเดี๋ยวเราออกไปทางนี้ ไป ไหว้ พระด้านใน รู้สึกว่าด้านข้างจะมีอีก มาทางนี้ อ๋อ ด้านในก็มีเล็กๆ วัดประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวเราไปไหว้พระใน พระอุโบสถดีกว่า พระอุโบสถ ไปไหว้ที่พระอุโบสถนี่ด้าน ขวามือด้านซ้ายมือของเรานี้เลยนะฮะ เขาก็จะมีแบบเยอะอยู่นะ มาเดินดู กรุณาถอดรองเท้า ว้าว โอ้ วัด ไปเดินเดินใน ตอนนี้เราอยู่ที่วัดอุปคุต สาธุ ก็นี่เป็นแบบจุดธูปเทียน บูชาพระนะครับ เอ้ย น้องแมว เมียว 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 เมียวเมียว อันนี้มา น้องแมว <laughs> น้องแมวมองหน้าแต่ไม่มานะ
ตรงเข้าไปชิดซ้ายเลย